ครับ สวัสดีครับอ่าชื่อปิยพลนะครับก็ตอนแรกที่มารู้จักอ่าคลินิกที่แห่งนี้นะครับ ก็คือซื้อหนังสือของอาจารย์จอยมาก่อนนะครับ แล้วลองอ่านดู แล้วก็ลองทดลองทำเองที่บ้านทำ exercise ในหนังสือนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าดีขึ้น แล้วก็สนใจเลยอยากที่จะลองมาอ่า exercise ให้ครบมากขึ้นที่คลินิกนะครับ ก็เลยลองมา trial ก่อนหนึ่งครั้ง แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยดีมากเลยครับ ก็จากนั้นก็ลงเป็นคอร์ส สิบสี่ ครั้ง ซึ่งตอนนี้ก็ครบ สิบสี่ ครั้งแล้วครับ ก็ปัญหาตาที่มีก่อนหน้านี้ก็คือตาขวาโอเค แต่ตาซ้ายสั้น อ่า ไม่สั้นสิเอียง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ แล้วก็มียาวนิดนึง คราวนี้หลังจากที่ฝึกมาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ หกเจ็ด เดือนแล้วครับ ก็รู้สึกว่าดีขึ้นมากเลย จากที่ตอนแรกเห็นที่ประมาณแค่สามบรรทัดนะครับ ประมาณ สองสาม ฟุตนะครับ ตอนนี้ก็สามารถเห็นได้เกือบ หกทับหกแล้วครับ ก็บรรทัดล่างก็จะเบลอนิดนึง รู้สึกว่าถ้าทำต่อไปก็คือไม่ไม่จำเป็นต้องใส่แว่นแล้วนะครับ เพราะทุกวันนี้ก็หลังจากที่ช่วงแรกใส่แว่นอยู่ ช่วงนี้เวลาทำงานอะไรก็จะไม่ใส่แว่นแล้ว ไม่จำเป็นแล้วนะครับ ก็คือตาก็จะอ่อนล้าน้อยลง ตาแข็งแรงมากขึ้นนะครับ แล้วก็คิดว่าถ้าทำต่ออีกสักนิดนึงก็คือน่าจะโอเคที่สุดแล้วครับ ครับ ขอบคุณครับ